แสงฝั่งนี้กำลังสวย
อะ
หมุนหมุนหมุน เติมโคน ไม่มีงอกแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปผลิตงอกสองเดือน
แล้วเราก็จะมาเจอกันอีก
เจอกันอีกค่ะ
มีแต่คนถามว่าทำไมเขามาบ่อยจังเลยอ๋อเขาเป็นงอก
มาปิดงอกจ้า
มีแต่คนถามว่าทำไมถึงมาย้อมผมบ่อยจังเลย เอะอะมา
ใช้คำว่า ใช้คำว่าย้อมยอมนี่โบราณมากนะพี่โอ
<laughs> คือต้องพูดว่ายังไงคะ
โกก
อ๋อกลัว <laughs> พี่พูดคำว่ามอกเก่งมากกว่าโกรก
คือจะบอกว่าที่มาเอ่อทำสีผมบ่อยๆเนาะ
อ่า
ปิดงอกค่ะ
<laughs> ที่จริงก็ไม่ได้อยากมาบ่อยหรอกงอกมันเยอะ
ทำงานเยอะ ไม่ได้อยากมาเยอะ ไม่ได้อยากมาบ่อย แต่ทำงานเยอะไงพอทำงานเยอะอะตอนแรกไม่เชื่อนะว่าความเครียดมันทำให้มีงอก
จริง
ตอนนี้เยอะละ
จริง
ตอนแรกมันมีงอกแค่ตรงนี้
อ่า
คิดว่าตรงนี้ความคิดเออเอออ่ะคืนเยอะๆตอนนี้เริ่มมานี่แหละเริ่มแล้วข้างหน้าแหละอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องแบบมาปิดงอกนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า เออ ตอนแรกเรางอกพอๆกัน แต่ตอนนี้หนูแซงพี่ไปแล้วงอก
แซงแล้วนะนี่เริ่มแล้วนะเริ่มแบบเริ่มไม่มีผมดำแล้วนะตอนนี้งงเหมือนกันเนี่ยไม่รู้เครียดแล้วนะหา
งอก <laughs> มีคนถามว่าทำไมน้องจ้าเขามาย้อมผมบ่อยบ่อยนี่แหละค่ะเหตุผลที่เขามาบ่อยว่าเขามีงอกทุกคน
แล้วมันคันนะ
จะบอกว่าไฟเบอร์ขี้ดีมาก ข
เอออย่าลืมนะคะไฟเบอร์กับกาแฟจ๊ะนะคะฝากด้วยนะคะเข้ามา
ี้ ปลุก
TikTok เนี่ยก็พิมพ์เลยไฟเบอร์จ๊ะกาแฟจ๊ะ
ตอนนี้มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งด้วยว่าพี่กดมา
ใช่
สี่สี่อันหนึ่งแถมหนึ่ง
เออจัดมาเลยหรือว่าเอาโปรนี่ก็ได้สามแถมสาม
เออ คลีดี หรอเออเดี๋ยวไปกดก่อนงั้นไม่ทันนะไม่ได้กดรู้สึกว่าขาดทุนเดี๋ยวต้องไปกดสามแถมสาม
โอเค เออแล้วทำไมพี่โอไม่ปักตะกร้าล่ะ
ปักไม่เป็นทำไม่เป็นต้องมีผัวแล้วไม่มีใครมาทำให้ไง
มีผัวก็ใช่ว่าจะทำให้เป็น
ตอนนี้ไม่มีใครสอนเลยทำอะไรไม่เป็น
<laughs>
ต้องหาคนมาช่วยละ
โอ้ย
ไปล้างได้แล้วทุกคน ถึงเวลาล้างแล้วค่ะ
แป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่
แต่ปวดเดียวอ่ะเดียว
ไปเยี่ยวก่อน ดูหุ่นเขาก่อนทุกคน
ชอบ
เดี๋ยวเขาจะไป
ฮะ
ไปปีนพีระมิดเหรอเขาเรียกอะไรปีนเลยนะ
ไปเล่นพีระมิด พีระมิดพีระมิดอะไรวะ พีลาเทส
<laughs> พีระมิดเออพูด
กูก็พีระมิดไปด้วยจะบ้า ปีนพีระมิดไปแล้วหนึ่ง
หุ่นเยอะเนาะ ตอนเนี้ย
คุณตา ทำงานไปด้วย
รอแล้วจ้า เติมโคน ไม่มีงอกแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปผลิตงอกสองเดือน
แล้วเราก็จะมาเจอกันอีก
เจอกันอีกค่ะ
มีแต่คนถามว่าทำไมเขามาบ่อยจังเลยอ๋อเขาเป็นงอก
มาปิดงอกจ้า
สวยแล้วเติมโคนแต่เหมือนทำทั้งหัว เพราะว่าพี่ใช้แชมพูสระ warm ให้
โอ้เลิศ
warm ให้มันดูเป็นหม่นๆไปด้วยไฮไลท์เห็นปะ
อืม
ใช่ แต่ผมน้องทำบ่อย เดี๋ยวเจอ โน่นเจอนี่หนีบไดทุกวัน สวยไหม ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
หายแล้วงอก
หายแล้วงอก
<laughs> ไปออกกำลังกายต่อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยว
ฮะ
วันที่หกเราเจอกันไปห้าดิห้าเย็น
เออ วันใช่ใช่ใช่วันที่ห้าตอน ตอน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 กลางคืนไง
ใช่ เดี๋ยวไปดูลิเกด้วย
เออเออเออไปตอนเย็นนั่นแหละก็ดีแล้วจะได้ไปช่วยกันแบกข้าวสารด้วยข้าวสารห้าพันถุง
ได้ <laughs> อ๋อให้พี่แบกข้าวสาร
นะคะ ไปช่วยกันแบกข้าวสารด้วยหนูแบกคงจะไม่ไหวแล
เดี๋ยวชวนพี่ลูกไปช่วยกันแบกข้าวสารพี่ลูก
ได้ค่ะไปเจอกันแบกข้าวสารกันนะคะ
เจอกันค่ะ สวยแล้วสีนี่ แสงฝั่งนี้กำลังสวย
เอ๊ะ
หมุนหมุนหมุน เจียยุอีชินิหัวชายเนาะตูจีน อันนี้อันนี้อันนี้เป็น อะไรนะ
ไม่อยากเป็นอมวย
อามัวอามวยแต่ได้เป็นอาม่าใช่ไหมแต่อันนี้เป็นเหล่ากง
เป็นอาม่าเป็นอาม่า เตือนเด้อตัวจีนนี้ใครจะเป็นอมงอมวยอะเอาดี
ได้ นี่ไงก็จะเป็นอะไรนะหัวหมู
ๆอาม่า
ตูจีนตุ้มแช่ตุ้มแช่ ขอบคุณค่ะดูหุ่นเขาก่อน
ไปแล้ว
เขาจะไปออกกำลังกายส่วนเราจะออกไปหาของกิน
ไป ออกกำลังกาย
ดูดิตัวเล็กนิดเดียว ไปห้อยอะไรนะพีระมิด
เอา ไป ผิดผิดอาทิตย์ แล้วภาษาไม่ค่อยจะดีนะพี่โอ
เออ หุ่นดีมากหนูเอ้ย เหลือแต่หัวแล้วนะ
เอาหัวใหญ่อ่ะเป็นคนแบบ
อืม เราเป็นคนตัวเล็กมากแขนขาเล็ก
หรอ
ก็ออกกำลังกายทุกวันขนาดนี้จะไม่ให้ผอมได้ไงเออ
หรอ กินเบียร์ทุกวันขนาดนี้
ใช่ กินฉ่ำมาก เวลาสั่งกับข้าวมาทีไปกระตักกระตัก
กินค่ะ เออวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวไปออกกำลังกาย
แล้วคุณเขาผอมอย่างนี้ตลอด ขอบคุณนะลูกนะ เจอกัน
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับเจอกันหกกุมภา
เจอกัน ได้ เดี๋ยวจะขนของไหว้ไปช่ำๆ
โอเคเจอกัน
ปีนี้จะขอไม่ขอไม่เยอะ
หืม
ขอไม่เยอะ
ไปเยอะอยู่แล้ว ป้าแก่บอกพวกมึงไปไม่เคยขอน้อยกันเลย
เพราะ กูเหนื่อยมากเลยเวลาพวกมึงไป
ไปแล้วไป
เจอกันนะลูกเยอะมาก ตอนแรกจะกัดฟันว่าจะไม่ยอมแล้วใช่ไหม
ใช
ว่าจะเลี้ยง่ให้ขาวเพราะของแม่ก็ขาวอยู่แล้วนะ
ใช่ไง
แต่ว่ามันทนไม่ได้ใช่ไหมเพราะลูกชายบอกว่าแม่ยอมเหอะใช่ไหม
อืม แล้วยิ่งคุณสามีบอกว่าทุกวันนี้เขาก็เรียกป้าแล้วนะ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกยายเลยนะบอกเอ้ยอะไร
แต่ถ้าแม่ทนได้จะสีสวยมาก แต่มันทนไม่ไหวอะเนาะ
โอ้ เราก็บอกเออ
มา อุตส่าห์ จะไม่ยอมแล้วใช่ไหม
อุตส่าห์ ใช่ว่าจะแล้วนะบอกตายละ
ฝุ่น พี เอ็ม เยอะมากแม่ตอนเนี้ย หนูต้อง
อันนี้เขาทำเองสวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอ้ยสวัสดีปีใหม่ค่ะ แม่ทำเองเหรอ
เออ
น่ารักมากเป็นสีแดงด้วยอะเหมาะกับหนูไปอีก
ใช่
ขอบคุณนะคะ
ก็เราทำไปแจกลูกค้าไง
แต่เมื่อก่อนซาไดหัวเท่าไหร่นะแม่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทเหรอ สมัยยุคแม่แม่นะ
ใช่
ป๊าด
ยี่สิบห้าบาท
ย้อนกลับไปกี่ปี สามสิบปีที่แล้ว
สาม
ยี่สิบห้าบาท
สาม โอ้สี่สิบทีเพราะตอนนั้นแม่ยังเด็กอยู่เลยสิบกว่าขวบอะ
แม่นี่คืออยู่กับร้านทำผมมาตั้งแต่เด็กๆกันเนาะ
สะใจ โอ้เกิดมาก็โดนมัดอยู่ที่ขาแล้ว ตกเก้าอี้ตลอด
ช่างทำผมสมัยเมื่อก่อนเขาเก็บเงินเก่งเนาะ
อืม
หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าส่งลูกเต้าเรียนต่างประเทศดูนะ
สะใดยี่ห้าแล้วไม่ใช่ใดแบบใดผ่านๆนะใดกันเป็นชั่วโมงนะ
ไดเนาะต้องอยู่ได้หลายวันนะแม่สมัยเมื่อก่อนอะ
สามสี่วันนะคะใดอ่ะ
สระผมไดผมเนี่ยต้องม้วนโลอบเนี่ยต้องทำให้ได้หลายๆวันไม่ใช่ว่าทำลวกๆนะคนสมัยเมื่อก่อนเขาทำแบบโห
อืม ไอ้ที่จะได้ตังค์หน่อยก็บางทีสมัยก่อนเขาต้องดัดข้างหน้ากันใช่ไหมแล้วก็แค่ปัดปัดไง
หมดแล้วนะแม่ไม่มีแล้วจ้ะงอกหายไปแล้ว เจอกันอีก สอง
สองเดือน
สองเดือนสามเดือน
ดูแบบว่าเดือนนี้จะจะใจแข็งเก็บขาวได้แค่ไหน
ตอนแรกก็จะทนให้มันขาวใช่ไหม
ใช่
แต่ว่า ไม่ไหวแล้ว นี่ไม่มีงอกละ
จากป้าจะกลายเป็นยายแล้ว
กลับมา <laughs> เราเป็นวัยรุ่นแล้วตอนเนี้ย
คนนี้บอกทุกวันนี้ก็ป้าแล้วนะเดี๋ยวจะกลายเป็นยายถ้าปล่อยให้มันขาวเต็มหัว
<laughs> ขอบคุณค่ะแม่